สวัสดีค่ะ จำรัดอินดีมค่ะ นี่คือโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่พอจะมีทุนอยู่บ้างหรือว่านะคะไม่มีทุนแต่ว่าพอจะหาได้นะคะ ภายในนะคะ ตามที่เรานะคะต้องการเลยนะคะ แต่ว่านะคะการที่นะคะเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ต้องนะคะมีการลงทุนนะคะ มีการศึกษาข้อมูล และต้องมีระยะเวลานะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ มันดำเนินไปตามระบบค่ะ เรานะคะแน่ใจแล้วค่ะว่าเราจะทำธุรกิจออนไลน์ ง่ายๆแบบสบายๆ สามารถหยุดงานได้ 3-5 ปีนะในอนาคตนะคะ และยังมีเงินไหลเข้าบัญชีอยู่นะคะ จิมแนะนำอินดีมค่ะ สมัครด้วยไซส์ L ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราสมัครด้วยไซส์ L ค่ะ เราจะต้องทำอะไรบ้าง ทำการประชาสัมพันธ์ บอกต่อญาติพี่น้อง บอกต่อคนรู้จัก เพื่อนร่วมธุรกิจนะคะ หรือคนที่สนใจนะคะ แผนของเราเป็นแผนแบบ binary ค่ะ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นของเราคือถ้ามา ซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ คุณจะได้ นะคะ ค่าแนะนำจากโปรโมชั่นนี้นะคะ รหัสละ 3,000 บาท ค่ะ แล้วแนะนำนะคะ ซ้าย1ขวา1วางปั้งปั้งแบบนี้ค่ะ วางซ้าย1ขวา1อีกนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือวางซ้าย2ขวา2นั่นแหละค่ะ L 2ขวา2ซ้าย2แบบนี้นะคะ คุณจะได้ รายได้มาแบบไหนนะคะ ลงทุนเหมือนกัน นะคะ 22750นะคะ ได้สินค้า1ตะกร้านะคะ ไปบริโภคได้ทำธุรกิจนะคะ และทำแค่นี้ค่ะ คุณได้เป็น partner ติดบริษัทแล้วจะได้ 1% จากยอดขายทั่วโลกนะคะ ยอดขายทั่วโลกเท่าไหร่ ประมาณ100 ล้านนะ จะแบ่งยักออกมา1ล้าน แบ่งๆให้เท่าๆกันเลยนะ ใช่ค่ะ แล้วนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้นะคะ คู่นี้มานะคะ วางซ้ายขวาอย่างนี้จะได้ จากบริษัท 4,000 ค่ะ วางซ้ายขวาแบบนี้จะได้จากบริษัท 4,000 ถ้าเราเป็นคนแนะนำเองนะคะ เราจะบวกออเซลอีก 5% ประมาณ 1,500 บาท ค่ะ แล้วจะได้จากโปรโมชั่นนะคะจากนะคะผู้สปอนเซอร์นะคะอีกนะคะ3รหัส L ละ3นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 5 L ค่ะ คูณเข้าไปค่ะ 0 0 0 5 35 15,000ค่ะ คุณจะได้จากนะคะการนะคะนับ L 15,000 บาท ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วได้จากบริษัทนะคะ1คู่ L 4,000 1คู่ L 4,000 รวมเป็น 8,000 บาท และได้ออเซลอีกนะคะ 1,500 บาทประมาณนะคะ เรามารวมค่ะ ว่าจากที่เราลงทุนทำงานและประชาสัมพันธ์ชวนนะคะให้มีคนเข้ามาเป็นผู้บริโภคเหมือนกันเนี่ยนะคะเราจะได้เท่าไหร่ภายใน1เดือนนะคะ31วันนะคะอันนี้คือคุยว่าเมื่อเราลงไซต์แล้วเราต้อง active ตัวเองภายใน1เดือนหรือ31วันนี่แหละค่ะรวมวันที่เราสมัครด้วยนะคะรายได้ 15,000 จากการอัพ L 5 รหัสบวกรายได้จากบริษัท 8,000 นะคะบวกค่าออเซลจากยอดขายทั่วโลกอีกประมาณ 1,500 รวมเบ็ดเสร็จนะคะเราจะได้เงิน 2 4 5 0 0 ได้เงินกลับคืน 24,500 บาทค่ะและต่อไปก็ทำการขยายช่วยกันกับระบบทีมนะคะก็จะได้กำไรมาเรื่อยๆตามไซส์ที่เราแนะนำได้โดยที่นะคะเราไม่ต้องนะคะมีสินค้ามาสต็อกหลังบ้านไม่ต้องแพ็คของส่งของขายให้ระบบทำงานให้บริษัทเป็นคนจัดส่งนะคะโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีภาษีไม่ต้องทำไม่ต้องปวดหัวกับลูกน้องไม่ต้องปวดหัวกับนะคะเศรษฐกิจไม่ต้องปวดหัวกับนะคะระบบนะคะสภาพสิ่งแวดล้อมฝนตกแดดออกนะคะเราสามารถทำออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือแบ่งเวลามาทำได้นะคะโดยใช้มือถือเครื่องเดียวและอินเทอร์เน็ตค่ะยินดีให้ข้อมูลนะคะยินดีร่วมงานกับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ